สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องบีม น้องบีมมีแม่แม่ FC หลายๆคนเพิ่นทั้งโทรทั้งไลน์มาหาแม่น้องดาว่าน้องบีมเพิ่นมีตัวเลขเพิ่มบ่ อยากขอตัวเลขกับน้องบีมเพราะว่าเพิ่นอยากไปซื้อลอตเตอรี่พี่น้องเอาเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องบีมเพิ่นให้ตัวใดเลขเพิ่นได้เพิ่มบ่หรือจังใดเฮาก็ไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องบีมพี่น้องเพราะว่ามี FC หลายๆคนเพิ่นทั้งโทรทั้งไลน์มาหาแม่น้องอดาตามน้องบีมให้หน่อย ว่าเลขวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 น้องบีมมีเลขตัวใดนอ วันนั้นเมื่อนั้นสัมผัสไปวันศุกร์นะลูกเนาะมันเลขมันบอก ขอเลขเล่าวพี่น้อง น้องบีมเพิ่นให้72เลขออก 20 เนาะ มันบอกเขา FC ก็เลยอยากเพิ่นว่าอยากให้ตามเลขอัน เลขไทยไหมลูกบักหลามีไป
มื้อคืนล่ะก็
หรือว่ายืนยันตัวเก่าบ่หรือจังได
มื้อคืนล่ะมื้อคืนนี้ ล่ะท่าให้เพิ่นเข้าร่างแต่เพิ่นทันได้เข้ามาเข้าร่างหลายอยู่
อืมจ้ะ
แล้วบัดทีนี้ล่ะเลยว่าล่ะน่าจะบอกทุกคนก่อนจั่งให้เพิ่นเข้ามาเข้าร่างนะ
ยังบ่ทันมีตัวเลขเนาะแต่ก็ให้เอาตัวเก่าไปก่อน
แม่นเอาตัวเก่าไปก่อน
ตัวเก่าของน้องบีมมีอันงวดอันคลิปแรก 7
73 72
73 72แล้วก็80เนาะลูกเนาะ
แม่น
73 72อันนี้คือน้องเพิ่นยังบ่ทันได้ฝันอิหยังเด้อพี่น้องเพราะว่ามี FC หลายๆคนเพิ่นโทรให้มา อยากมาถามว่าน้องบีมเปลี่ยนตัวเลขบ่จังซี่แม่จ้ะ
เพราะมื้อคืนอั่น รอเพิ่นอยู่แต่หั้นเพิ่นบ่มาสงสัยเพิ่นอาจจะ
จ้ะ
เมื่อยอาจจะ
ก็สรุปว่าน้องบีมยังบ่ทันมีตัวเลขเด้อจ้ะเด้อ FC บางคนเพิ่นโทรมาหลายคนนี่แม่ๆเพิ่นโทรมาเมื่อเช้าก็ประมาณ6-7คนแต่ก็ทั้งโทรทั้งไลน์แม่จ้ะหลายๆคนเป็น10 20กว่าคนพู้นล่ะ วันนี้ก็อยากมาถามน้องบีมว่าน้องบีมมีเลขบ่เพิ่นก็ยืนยันว่ายังทันมีแม่นบ่ลูก
อืม
ก็อันนี้คือคลิปแรกพี่น้องอันนี้คลิปแรกของน้องบีม น้องบีมเพิ่นให้วันที่16พฤศจิกายน68คลิปแรกเพิ่นก็ให้7 73กับ80พอคลิป2แม่น้องดาเป็นให้ขอเลขลาวเนาะน้องเพิ่นก็ให้72พี่น้อง ก็บ่แน่พี่น้องอาจจะเป็นเลขไทยก็ได้แต่ว่าตอนนี้น้องบีมเพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นยังบ่ทันมีตัวเลข เพราะว่าแม่ๆ FC บางคนเพิ่นก็จะซื้อลอตเตอรี่ไว้นะแม่ลูก เพิ่นก็อยากซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วน้องบีมก็ยืนยันยังบ่ทันมีบ่ลูก ยังบ่ทันมียังมาเข้าแล้วก็ยังบ่ทันฝันนะลูกเนาะ ว่าน้องบีมก็บ่ได้ไปนาช่วงนี้ฝนตกบ่ลูก ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปไร่ไปนา ก็เลย
เดี๋ยวต้องรอให้เพิ่นมาเข้าองค์กรจั่งบอกทุกคน
จ้ะจ้ะเพราะว่าแต่ว่ายืนยันว่าเลขยังเลขตัวเก่าอยู่เนาะ ยังบ่ทันมีเพิ่ม ถ้ามีเพิ่มจั่งใดถ้า
เดี๋ยวถ้าไม่เพิ่มเดี๋ยวจะมาบอกให้แม่น้องตาบอกคุณผู้ชมเด้อ
โอเค เพิ่นก็บอกว่านั่งสมาธิมื้อวันศุกร์ที่เฮาถ่ายเนาะที่เฮาถ่ายกันนะ น้องบีมแบบเสียงดังจักหน่อยเสียงดังเพิ่นบ่มีสมาธิ น้องบีมก็ว่า บ่เกี่ยวกันถ้าเพิ่นสิมาเพิ่นคือ ความหมายคือของน้องบีมแม่น้องดาถามน้องบีมว่าถ้าแบบอยากอยู่เงียบๆบ่หรือแบบว่าคำคนเสียงคนหลายๆสิเพิ่นก็มาบ่น้องบีมว่า มาเบิดแม่นบ่ลูก
แม่น
ถ้าเวลาเพิ่นอยากเข้าคือคนสิหลายสิน้อยเพิ่นก็เข้าแม่นบ่ลูก
ถ้าเพิ่นสิเข้านี่คือว่าเพิ่นสิให้หลานนั่งทำสมาธิก่อน
จ้ะ แต่ว่ายังยืนยันว่ายังบ่ทันมีตัวเลขแม่นบ่ลูก
ทุกคนจำบ่ที่เราเห็นจั่งซี้คือว่าเพิ่นกำลังสิเข้าเพิ่นเข้าร่างแล้วแหม
จ้ะ
คือว่าถ้าเราเห็นจั่งซี้คือว่าเพิ่นเข้าร่างแล้ว
อ๋อจั่งซี้คำต้องให้แม่น้องดาสังเกตว่าถ้าเฮ็ดจั่งซี้คือเข้ามาแล้ว
แม่น
อ๋อ
อันนี้อย่าหาว่าบอกเลขเด้ออันนี้บ่ได้บอกเดะอันนี้แค่สมมุติท่าซื่อเดะ
สมมุติท่าซื่อๆแต่ตอนนี้ยืนยันว่ายังทันมีเนาะมีแต่ตัวเลขตัวเก่ายังยืนยันตัวเก่าของน้องบีมยังเพิ่นยังให้72
ใช่ แม่น
73 80อยู่เด้อจ้าวันที่16พฤศจิกายน68แคปหน้าจอไว้เด้อแม่ๆ FC ทั้งหลายจ้าแคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยน้องบีมเพิ่นก็ยืนยันว่ายังบ่ทันมีหยังมาเข้าและยังบ่ทันมีหยัง มายังบ่ทันได้ฝันอีหยังเนาะน้องบีมเนาะ เพิ่นก็ยืนยันคำเก่าว่ายัง73 72 80คือเก่าเพื่อแม่ๆ FC อยากไปซื้อ รัฐบาลไทยเนาะลอตเตอรี่เลย ว่าบางคนเพิ่นโทรมาหลายแม่นโทรมาหลายแม่งดาก็เลยเอ้าอัน สิไปถามน้องบีมกันนะว่าน้องบีม ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่หรือมีตัวเลขเพิ่มบ่จังซี่แม่จ้ะ แต่น้องบีมเพิ่นก็ยังยืนยันว่ายังบ่ทันมีเนาะ
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวมื้ออื่นล่ะเราจะลองขอเพิ่นอยู่
บ่เป็นหยังรอวันจันทร์เลยก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่า วันจันทร์ก็ขอเป็นเลขลาวก่อนก็ได้ ว่าแล้วแต่สะดวกบางทีเราไปขอเพิ่น หลายมันก็บ่ดีเนาะลูกเนาะบางทีเพิ่นอยากมาคือเพิ่นมาเองแม่นบ่จ้ะ เพิ่นอยากเข้าเพิ่นเข้ามาเทียมเอาเองเลยแบบนี้บ่จ้ะ
คือว่าเสียงดังเสียงดังหรือบ่เสียงดังนี่เพิ่นสิควบคุมตัวหล้า
อืม
แม่นคือว่าควบคุมตัวหล้าคือว่าหูคือว่าเพิ่นสิควบคุมหูหล้าบ่ได้ยินหยังเลย
จ้ะ
แบบสงบเลยแหม
อ๋อ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งเนาะที่ไปวัดนำกันเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ไปวัดนำกันแล้วน้องบีมไปหยิบลอตเตอรี่แม่พี่น้องเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ถูกพี่น้องรางวัลที่5น้องบีมเนาะจำได้แล้วนะรางวัลที่5เลยเด้อจ้ะเพิ่นไปหยิบ1ใบ เพิ่นไปหยิบแบบบ่ได้นี่เพิ่นเอาย่างออกมาแต่วัดแล้วก็จะมาขายเนาะก็จะมาขายมันจะมาขายให้น้องบีมหยิบแต่รู้สึกว่า ตอนนั้นจะถูกรางวัลที่5เนาะลูกเนาะ ถูกรางวัลที่5เพราะว่าน้องบีมเพิ่นก็บ่ได้ฝันไปหยังพี่น้องเพิ่นย่างออกมาแต่วัดแล้วเพิ่นหยิบมาเลย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องบีมเนาะเพราะว่าน้องบีมว่าคิดว่ามีหยังคือขายมีหยังมาเทียมอยากให้เอาแม่นบ่ลูก อยากให้เอาอยากให้หยิบแม่นบ่จ๊ะ
บางเทื่อเพิ่นก็อยากให้ทุกคนน่ะ อยากจะได้เลขเด็ด
อืมจ้ะ
แต่บางเทื่อ คันเพิ่นบ่อยากออกมาเพิ่นก็ปล่อยล่ะตาม อิสระจั่งซี้แหม
แม่นๆเพราะว่าเพิ่นก็ บ่ได้อยู่นำหนูบ่ได้อยู่นำหลาตลอดเนาะลูกเนาะเพิ่นก็
แม่น
ไปๆมาๆเว้าภาษาชาวบ้านเฮาเนาะเว้าเข้าใจง่ายๆอ้าวสรุปน้องบีมเพิ่นก็ยังยืนยันเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็ยังยืนยันคำเก่าว่า เพิ่นก็มีแต่เลขยังบ่ทันเปลี่ยนแปลงยังมี73 72 80อยู่จ้าเลขเพิ่นยังบ่ทันมีความฝันมาแล้วก็ยังบ่ทันได้มีหยังมาบอกน้องบีมเพิ่นก็ยังยืนยันว่า73 72 80เด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณน้องบีมหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องบีมนะคะช่วงนี้ก็ไปไสมาไสลำบากเนาะน้องบีมเพราะว่าพายุเข้า ได้เกี่ยวข้าวไปล่ะน้องบีม ข้าวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเพราะว่าฝนตก ต้องหลังเนาะต้องหลังพู้นแหละจึงสิได้เกี่ยวข้าวเอ้า ขอบคุณน้องบีมหลายๆที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับน้องบีมนะคะน้องบีมก็เป็นเด็กน้อยขยันพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ค่อยมาเล่นกับน้องณดานานๆที่จะมาเล่นกับพวกเด็กน้อยจ้ะ น้องบีมเพิ่นสิมักอยู่สันโดษเนาะลูกเนาะ
เพราะว่า หล้าจะมัก
ส่วนมากอะคันบ่ไปไสก็สิอยู่บ้านบ่ไปไสก็สิไปวัดไปหยังเนาะลูกเนาะ เพิ่นบ่ค่อย
บางเทื่อก็นั่งสมาธิอยู่เทิงหิ้งพระจั่งซี้แหม
แม่นอยู่บางทีเพิ่นก็ห่มขาวนุ่งขาวเนาะ
ให้จิตใจสงบ
บางทีเพิ่นก็นุ่งขาวห่มขาวเลยพี่น้อง เพิ่นมาเล่นกับพวกณดาก็แป๊บๆ
บางเทื่อ ไปเดินจงกรมอยู่ข้างบนหิ้งพระจั่งซี้
แม่นบ่จ๊ะเพราะว่าเห็น
ทำให้เราจิตใจสงบ เราก็ต้องทำอะไรแบบง่ายง่ายซี้นะ
ถ้าวันพระวันหยังก็คือเดินจงกรมอยู่บ้าน
อืม
นุ่งขาวห่มขาวบ่จ๊ะ
บางเทื่อก็ไป รำถวายเพิ่นจั่งซี้แหม
จ้ะๆรำถวายในบ้านน่ะบ่อ๋อในหิ้งพระบ้านเฮาน่ะ
แม่น
พี่น้องเบิ่งเด้อ
เพราะว่ามันสิมีอาทิตย์หนึ่งที่เป็นของ ที่เพิ่นอยู่ในร่างแล้ว
อ๋อจ้ะๆไปรำถวายไปหยังเพิ่นนั่นบ่
สมมุติ ก็มีพญานาคแล้วก็ ปู่ศรีสุวรรณจั่งซี้แหม
จ้ะมีหลายองค์เนาะ
<coughs>
ว่าถึงเวลามาเพิ่นก็ให้รำถวายแม่นบ่จ๊ะบางทีเพิ่นก็ให้น้องบีมเดินจงกรมบางมื้อพี่น้องแม่งด้านย่างผ่านไป
แม่น
ไปซื้อกับข้าวยังไปเห็นน้องบีมใส่สูทขาวพี่น้องใส่สูทขาวย่างตามบ้านอยู่ เอ้าขอบคุณน้องบีมหลายๆที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับน้องบีมนะคะ